Summer's calling.
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับในคลิปนี้นะฮะผมมาอยู่ที่ตลาดน้ำแล้วกันนะครับรอบนี้ผมจะขอจัดไปเป็นรูปแบบ auto ก่อนดีกว่านะฮะก็คือชิมลางไปก่อนแล้วกันนะครับก็กดเบาๆเพียงประมาณตาละสิบบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะฮะว่าสามสิบตานี้มันจะพอที่จะได้ตัวใหญ่ๆหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าว่ามันเข้าเป็นตัว scatter ก็ไม่แน่นะครับถ้ามันบวกจะจัดก็น่าจะพอนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบเอ็ดตัวหมุนนะฮะก็ถือว่ายังไม่เจอตัวใหญ่นะอ่าตัวนี้เป็นผักนะครับ คล้ายๆกับผมจะโอ้โหตัวนี้เต็มแผงไปเลยนะฮะก็ถือว่าแจกหนักอยู่นะแปดสิบสี่บาทเลยนะฮะรอบนี้นะครับ ผมก็จะกดชิมลางไปก่อนนะฮะในแต่ละรอบนะครับแล้วค่อยที่จะไปกระตุกแล้วก็ใช้วิธีการ bet ขึ้น bet ลงนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะพอมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปลุ้นตัว scatter หรือว่าตัว free spin หรือเปล่านะฮะอ่าสวยงามนะครับตัวนี้เบาๆไปนะฮะเหลือประมาณสิบสี่ตัวหมุนนะครับรอบนี้นะฮะ อ่ะไปกันเรื่อยก่อนก่อนดีกว่านะฮะรอบนี้จะไม่รู้ว่ามันจะคงจะไม่ได้แบบว่าแตกเยอะนะสำหรับต้นต้นเกมนะครับผมจะรอลุ้นตัวที่แบบว่ากดมือนะฮะ อ่ะอีกประมาณ แปด เก้า ตัวหมุนนะครับรอบนี้ อ่ะไปต่อกันเลยดีกว่านะฮะอีกประมาณเจ็ดตัวหมุนนะ อ่าสวยงามนะครับเบาๆนะฮะเก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อนนั่นแหละสวยวายมาแบบนี้ถ้ามันมาประมาณสองรอบติดก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอีกสองตัวหมุนนะฮะในรอบนี้อ่าตัวนี้นะฮะดอกไม้สีม่วงนะครับ โอ้โหวายไม่เชื่อมนะฮะตัวเมื่อกี้อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหยังได้อยู่นะเจ็ดบาทห้าสิบตังค์นะครับอ่ะโอเคนะฮะก็ auto ประมาณสามสิบหมุนเราหมดไปแล้วนะครับรอบนี้ผมก็จะกดมือกันแล้วกันนะฮะขอไปที่ห้าสิบบาทแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้ามันเหนื่อยๆก็อาจจะใช้วิธีการ bet ขึ้นแล้วก็ bet ลงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าเราจะมีสิทธิ์เข้าไปลุ้นตัว scatter หรือว่าตัว free spin หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะฮะนั่นแหละวายมาเออนั่นแหละสวยนะฮะสิบบาทเบาอีกรอบนึงโอ้โหตัวนี้มีตัววายแต่ไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ อ่ะไปต่อเนื่องกันเลยดีกว่าโอ้โหนั่นแหละสิบยังได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยัง bet เท่าเดิมอยู่นะฮะประมาณห้าสิบบาทแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการชิมลางในรอบที่สองนี้นะฮะแล้วค่อยไปกระตุกขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งถ้ามันหนืดๆนะครับก็อาจจะ bet ต่ำก่อนนะฮะแล้วค่อยกระตุกขึ้นไปสูงกว่าเดิมนะครับ อ่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้นะครับรอลุ้นตัว scatter นะครับมันต้องมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับเราถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปลุ้นนะฮะตัว free game หรือว่าตัว free spin นะครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะเงียบๆนะฮะ ไม่แน่ผมอาจจะได้ปรับ bet ลงแล้วแหละ ดูๆแล้วนะฮะ scatter ก็มาอย่างละตัวเองนะฮะในรอบนี้ โอ้โห เบาๆนะฮะหกสิบบาท แต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะ นั่นแหละสวย ท่านมาสองรอบติดแบบนี้ถือว่าใช้ได้ นั่นแหละ โอ้โห ตัวนี้เต็มแผงไปเลยนะฮะ เก้าร้อยสามสิบบาท อะไรจะขนาดนี้ นั่นแหละ อีกรอบหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบ วายยังอยู่ ได้ไหม โอ้โห เสียดายตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว big win ไปเลยนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับในรอบนี้นะ อืม นะ ไปต่อกันเลยดีกว่านะฮะ รอบนี้ ดูดูแววแล้วก็น่าจะพอที่จะได้อยู่นะฮะ ผมขอปรับ bet ลงก่อนดีกว่านะฮะ กระตุกสักนิดนึงแล้วกัน รอบนี้ไป สิบ บาทนะครับ อ่ามาดูกันเลยดีกว่า ไม่ใช่ว่าตัว scatter มาตอนที่ผมแบบปรับ bet ลงนะ สิบ บาทเองนะฮะ ในรอบนี้ นั่นแหละสวยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า ไม่ได้ละ โอ้โห สิบ นะฮะ แถวสามไม่มาเฉย นั่นแหละสวยตัวนี้ อีกรอบไหม อีกรอบไหม ยังได้อยู่นะครับ ถือว่าโอเค อ่า โอเคนะฮะ แบบนี้ก็ขอปรับขึ้นไปเลยแล้วกัน รอบนี้ขอจัดไป หนึ่งร้อย เลยแล้วกันนะฮะ เป็นการกระตุกนะครับ ถ้ามันมาไวก็ถือว่า หนึ่งร้อย มันน่าจะแจกค่อนข้างหนักนะฮะ แต่ต้องมาดูก่อนนะครับว่าไม่รู้มันจะแจกหรือเปล่าเนาะ อ่า สวยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะฮะ โอ้โห นะฮะ ตัวคิวตัวนี้ ยังได้อยู่ โอ้โห ไม่ได้แล้วนะฮะ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ เมื่อกี้นะครับ ไปต่อเนื่องกันเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โห นั่นแหละ ยังได้วายอยู่ เบาๆไป เก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อน แต่ผมว่ามันก็ยังเหนื่อยๆอยู่นะ ไม่แน่ ไม่แน่นะ ผมอาจจะปรับ bet ลงอีกสักรอบหนึ่งนะครับ กระตุกว่าตัว scatter มันจะมาหรือเปล่านะฮะ หวังว่าในรอบนี้ไม่น่าจะเกลือนะ นั่นแหละสวยนะครับ วายมาแบบนี้นะฮะ ยิ่งถ้ามันซ้ำสองซ้ำสามนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะบวกเยอะอยู่นะฮะ โอ้โห scatter นี่ผมดูแล้วมันไม่มีแววที่จะมาเลยนะ ได้ไหม ยังไม่ได้อีกนะฮะในรอบนี้ นั่นแหละวายเต็มแผง โอ้ย ยัง ยังไม่เต็ม เกือบเกือบเต็มนะฮะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ สองร้อยสิบ บาทนะครับ อ่ะ ไปต่อเนื่องเลยดีกว่า นั่นแหละสวยตัวนี้ โอ้โห นะฮะ เกือบเต็มแผง สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อ่ะ ไปต่อเนื่องเลยดีกว่า ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเช่นเดิมนะครับ รอบนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะติดลบแล้วแหละ ดูๆแล้วนะฮะ แต่ผมก็หวังว่ามันน่าจะมานะ ตัว scatter นะครับ ก็รอลุ้นดูนะฮะ อ่ะไปกันเรื่อยๆก่อนดีกว่านะครับ รอบนี้ โอ้โห เริ่มที่จะติดลบแล้วนะฮะ โอ้ scatter มาสองตัวเองนะฮะ รอบนี้ มาเหอะนะ รอบนี้นะฮะ ถ้ามันเข้า โอ้โห มันไม่มาละ อ่ะ ขอปรับไปประมาณ สิบ บาทเช่นเดิมก็แล้วกันนะฮะ กระตุกลงไปสักนิดหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวรอให้มันเข้าประมาณสักสองสามรอบนะครับ แล้วเราค่อยกลับไปที่เดิมนะฮะ ไปใช้วิธีการกระตุกยอดหนักอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน หวังว่าในรอบนี้จะได้ลุ้นตัว scatter นะครับ นั่นแหละอ่ะสวยอยู่มา scatter มาโอ้โหไม่มาเลยนะฮะรอบเดียวไม่ซ้ำอ่ะตัวนี้สวยนะฮะเจ็ดบาท อีกไหมโอ้โหไม่ซ้ำอีกแล้วโอ้ตัวแรกไม่มาเฉยนะฮะอ่ะขึ้นไปหนึ่งร้อยนะครับ เมื่อกี้เราก็ปรับ bet ลงไปประมาณสิบบาทเนาะ ยอดมันเลยต่ำๆอ่ะตัวนี้สวยสามร้อยนะครับจัดมา โอ้โหไม่ซ้ำอีกแล้ว ขอเหอะนะมาแบบซ้ำสองซ้ำสามนะฮะมันค่อนข้างที่จะแจกดีนะครับ โอ้โห scatter ได้ไหมโอ้โหไม่มาอีกตัวนี้ สวยๆแต่มันไม่เข้านะฮะ อืมนั่นแหละลุ้นตัว scatter ดีกว่ารอบนี้ขอเถอะนะจัดมา โอ้โหเหลืออีกสองแถวนะครับแถวนี้เป็นไงได้ไหมยังไม่มาอีกโอ้โหลุ้นแถวสุดท้ายขอเถอะจัดมาหนึ่งตัวโอเคไปเลยนะฮะรอบนี้จัดไปนะฮะ scatter เข้ามานะครับก็สิบสองตัวหมุนนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย หวังว่านะฮะถ้ามันบวกจะจัดผมน่าจะพอนะครับแต่ถ้าว่ามันเนิร์ดๆก็ไม่แน่อาจจะใช้วิธีการจัดซื้ออีกรอบนึงหรือว่าอาจจะเป็นการกดมือเนาะอ่าเบาๆไปสี่สิบบาทวายยังอยู่แบบนี้สวยนั่นแหละเต็มแผงแบบนี้โอ้โหเจ็ดแล้วโอ้วายมาแบบนี้จัดไปนั่นแหละโอ้โหแปดร้อยสิบบาทโอ้วายเพิ่มอีกคูณสามโอ้โหเต็มแผงโอ้โห สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้นะฮะรอบนี้รัวๆไปเลยนะครับ สี่พันสี่ร้อย บาทไปแล้วนะฮะในรอบนี้นะครับ โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะฮะโอ้โหเป็น big win ไปเลยนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัว mega win นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ บาทไปเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้กำไรนะฮะดูๆแล้วได้กำไรแล้วแหละ ก็เหลืออีกประมาณสิบตัวหมุนหรือเก้าตัวหมุนนะฮะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ น่าจะไม่เล่นต่อนะฮะดูๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะแตกดีอยู่นะฮะ นั่นแหละสวยคูณเจ็ดนะครับรอบนี้อีกไหมนั่นแหละคูณแปดจัดมาโอ้โหไม่ซ้ำนะฮะ อีกเจ็ดตัวหมุนนะไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่า อ่ะสวยคูณเก้า วายคู่โอ้โห ไม่มีมาแบบนี้ได้ไหมโอ้โหไม่ซ้ำอีกนะฮะเสียแต่ตัว วายนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะอีกห้าตัวหมุนเนาะไปต่อเนื่องเลยดีกว่าโอ้โหรอบนี้ไม่ได้ไม่ได้สองรอบติดอะไรกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตัวนี้ โอ้โหเงียบไปเลยนะฮะพอมันแตกจะจัดแล้วนะครับก็ถือว่าอ่ะยังไงก็ได้กำไรอยู่เนาะรอบนี้ได้มา หกพันห้าสิบ บาทนะครับผมน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะฮะไม่เล่นต่อแล้วกันนะครับก็ฝากเพื่อนนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ